เพกทำอะไรอยู่
โหลโหล
เหรอเพกทำอะไรอยู่อะพลอย
พี่เดี๋ยว
เอาสอง
เพกเปิดไมค์ได้ไหมพลอย
เรียกเรียกสคริปต์อยู่พี่
อ๋อโอเค บอกเพกด้วยตอนนี้ต้องได้คิวหนึ่ง ถ้าได้คิวนี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้ามีแลมโบด้วย อ้าวจิตคิวตายเฮ้ยสนใจหน้าเพื่อน ไปบ้าพลอยไปพี่บ้า ไปพลอย ไปพี่บ้า พลอยเปิดไมค์คุยกับพี่ด้วยถ้าพี่เอก ถ้าพี่เอกแล้วถ่ายคลิป
โหลพี่เดี๋ยว
โอเค
เน็ตเพลงว่ะ
เฮ้ยสวยดิ
มาทำไม่เจอ
ไป เราไปแล้วพลอย
โอเค
ด่วนเลยด่วนเลย
ไปรวมกันเลย ไปรวมกัน ไปรวมกันได้ป่ะ ไปขึ้นเชียร์ ที่ไหนก็มีแล้วตอนนี้ เช็คแล้วไม่มีคน
คนไม่หนูพี่
นั่งพลอย
พี่เขายังไง หลัง มันอยู่บนหลังคาพี่ฮัลโหลฮัลโหล
มันบินหนีละ
อยู่ไหมพลอยมันอยู่ไหน
เห็นละเห็น
พี่มันอยู่บนหลังคาพี่บนหลังคา หลังคานี่พี่ พี่ พี่
มันบินหนี แตก
หัวแตกไปดิ
พี่
มันแตกไปแล้ว
พี่ตรงนี้ใช่ไหม
สวยมาเพกมาเพกเดียวเลย
มีปีกกันไม่มีปีกว่ะ
มีปีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
หัวแตกเฉยเลยครับพลอย เห็นป่าวพลอยเมื่อกี้กะจะเข้าวงได้น่ะหัวแตกเฉย เออขึ้นมาเลยท้ายเดี๋ยวกูชุบ บนท้ายบนสุดขึ้นบนสุด ขึ้นมาเลยเดี๋ยวกูชุบเออ กูไปเองมึงมาดิ ท้ายของอยู่นี่ท้ายของอยู่นี่
แต่ไม่อยู่พี่
โอ้โห
อีกตัวนึง
บางทีก็เปลี่ยนกันนะ
อีกตัวนึง
ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลยพี่ เดี๋ยวผมช่วยจอดให้วอพี่ยิงนะ
โอเคโอเค
ที่ไหนที่
ท้ายกับมึงใช้เอเก้าไหมท้ายมาเนี่ยมึงใช้เอเก้าใช่ไหม กูมีสองลูก เพกเพกหลังเพกหลังมาตุยหลังเพกลงมาลงมาตุยหลัง
เอาพี่วางระเบิดอยู่
เราแบบ มีคน
ไม่มีปีก ใครมีปีกบ้างถามดิ
พี่พี่พี่ไม่เคยมีปีกไม่เคยมีปีก ไม่เคยมีปีก
จอยไว้จอยไว้พี่
ผมเพื่อให้ทุกคน
เพกยิงเลยเพกยิงเลยเพก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่พันยาอยู่
เพกยิงผมจอยวอลทำให้นะพี่ยิงนะ
โอเค
ยิงเลยพี่
ยิงเข้ามาเข้ามา
พี่เข้าไปชาร์จเลยพี่เข้าไปชาร์จเลย เข้าไปชาร์จเลยยิงเลยพี่ ยิงยิง ยิงพี่โลมันยิงยิงพี่
ไป
พี่อยู่เฉย
สวย
พี่ โอ้โห ที่ใครตัด
สวย แม่งเอ้ย
<laughs>